กับเจ้า Yamaha Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า แบบมีคลัตช์นะฮะ ก็ล้างคาบูนะฮะมีน้ำมันซึมมาด้วย ซึ่งคาบูเขาจะแตกต่างจากคาบูพวก Honda นะฮะ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญนะฮะ เป็นจุดพีคเลย คือบางครั้งเรามองข้ามนะฮะ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะฮะ ตรงจุดนี้จะเป็นโช้คนะฮะ เห็นไหมฮะปีกผีเสื้อก็เปิดปิดนะฮะ ไอ้นี่คือโช้คหลัก ไอ้ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งคือเป็นโช้คเสริมนะครับ ตัวนี้นะฮะ โช้คเสริม ถ้าไอ้ตัวโช้คเสริมตัวเนี้ย มันกดแล้วไม่เด้ง หรือเด้งแล้วกดไม่ลง รถเราจะสตาร์ทไม่ติดนะ มีอาการคล้ายๆน้ำมันบางนะฮะอ่าเปิดโช้คช่วยสตาร์ทติด พอปิดโช้คดับ อาการเหมือนน้ำมันบาง ไอตัวแกนโช้คเสริมเนี่ย อ่ามีในรุ่นของเจ้าสปาร์คหนึ่งร้อยสามสิบห้าคาบูนะฮะ ก็จะปั๊มน้ำมันอ่าในถ้วยคาบูเนี่ย เอฟ ซี จะเห็นรูนะฮะ อ่า มันก็จะปั๊ม เวลาเราบิดคันเร่งอ่ะ มันก็จะปั๊ม อ่า มันจะขึ้นลงแบบนี้ อ่า เพื่อปั๊มน้ำมัน เป็นโช้คเสริมนะฮะ น้ำมันก็จะออกมารูนี้ อ่า เดี๋ยวผมฉีดน้ำมันให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวปั๊มเลย อ่า เห็นนะฮะ เนี่ย พุ่งออกมาตรงนี้นะฮะทำให้รถบิดติดมือฮะ พุ่งทะยานไป ในเคสนี้ผมเจอก็คือมันขึ้นนะฮะ แต่กดไม่ลง มันฝืดเลย รถมีอาการน้ำมันบางนะฮะ น้ำมันไม่พอ อ่า สตาร์ทติดเดินเบาพอบิดคันเร่งวูบนะฮะ ที่ผมพูดว่า อ่า มันจะปั๊มน้ำมัน ไอ้โช้คเสริมเนี่ย มันจะปั๊มน้ำมันจากถ้วยคาบูออกรูนี้ มันก็จะมาออกรูนี้นะฮะ อ่า ออกรูนี้เสร็จปุ๊บ อ่า ก็จะมาออกรูบริเวณนี้นะฮะ อ่า คร่าวๆรูเข้าไป อ่า ปึ๊บ เอฟ ซี เห็นไหมฮะ อ่า พอบิดคันเร่ง เห็นไหมฮะ มันจะกด กด เพื่อปั๊มน้ำมันนะฮะ อ่า เป็นโช้คเสริมนะฮะ ปั๊มน้ำมันให้เพียงพอต่อการขับขี่นะครับ ขึ้นลง ขึ้นลง คาบูรุ่นนี้ ถ้าเราจอดเฉยๆ มีเพื่อนๆมาบิดคันเร่งเล่นเนี่ย มันจะปั๊มน้ำมัน รถก็จะหนานะฮะ สตาร์ทไม่ติดนะ บิดคันเร่งเล่นไม่ได้นะฮะ จะทำให้รถน้ำมันหนานะฮะ วิธีแก้ก็คือบิดคันเร่งให้สุดแล้วก็ทำการสตาร์ทนะฮะ เพื่อให้อากาศเข้าไป อ่า เหมาะสมกับน้ำมันนะฮะ ก็ไอตัวเนี้ยทำให้เราหลงเลยนะฮะ เราหลงไปถึงขนาดที่ว่า เอ้ย วาล์วยันหรือเปล่า ก็ไปเช็ควาล์วนะฮะ ส่วนในเคสเนี้ยผมไปเช็ควาล์วแล้ววาล์วยันด้วยนะฮะ ผมไปเช็คอะล้างคาบูอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ลืมเช็คตรงนี้ฮะ รถมีอาการน้ำมันบาง ผมก็ถอดชุดหม้อน้ำออก เช็ควาล์ว เช็คดูแล้ววาล์วยันด้วยนะฮะ ก็แก้วาล์วแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิมนะฮะ ก็สุดท้ายก็มาเจอตัวนี้นะ เดี๋ยวผมทำการประกอบแล้วลองสตาร์ทดูว่าติดไหม ก็ เอฟ ซี จะสังเกตนะฮะ ไอ้ตรงลูกชักเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ ไอ้รุ่นนี้เป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้คือเช็คเป็นระบบไฟฟ้า การขึ้นลงของลูกชักนะฮะ แล้วส่งข้อมูลไปยังกล่อง อ่า ซี ดี ไอ นะฮะ ก็ตอนนี้ผมประกอบเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ เอฟ ซี ได้รับชมเลย สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ กับเจ้าสปาร์คหนึ่งร้อยสามสิบห้าคาบูนะฮะ